สำหรับเนื้อหาหลักที่เราจะมาพูดในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งญี่ปุ่นที่จัดขึ้นในวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นน่ะ ผลปรากฏว่าพรรคพันธมิตรของรัฐบาลเดิมอย่างพรรค LDP หรือจิมินโตและพรรคโคเมโต2พรรคเนี่ยไม่สามารถมีที่นั่งในสภาได้เกินกึ่งหนึ่งได้ และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2009 ที่พรรค LDP นั้นน่ะไม่สามารถมีที่นั่งเกินกึ่งหนึ่งได้ นี่มันอาจจะหมายถึงแสดงถึงความนิยมของพรรค LDP หรือจิมินโตที่มันตกต่ำลงในช่วงเวลาที่ผ่านมา เนื้อหาที่ผมจะมาพูดเนี่ยจะประกอบไปด้วยมูลเหตุต่างๆก่อนการเลือกตั้งที่มันส่งผลต่อการเลือกตั้งเนาะ แนวโน้มและผลการเลือกตั้งที่มันเกิดขึ้นรวมถึงสภาวะสิ่งที่เรียกว่ารัฐสภาแขวนและการจัดตั้งรัฐบาลของ LDP และปัญหาของพรรค LDP นั้นน่ะมันส่งผลอย่างไรบ้างเราจะมาพูดกันในประเด็นเหล่านี้กันนะครับ
อ่าฮ่าก่อนจะดูวิดีโอนี้ถ้ายังไม่ได้ Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่างแรกเลยก็คือเราจะมาพูดถึงก่อนการเลือกตั้งกันนะครับ อย่างแรกก็คือการเลือกตั้งครั้งนี้มันมาจากการยุบสภาของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันอย่าง Shigeru Ishiba หลังจากที่เขาชนะในการเลือกตั้งประธานพรรคจิมินโต และนายกรัฐมนตรีคนก่อนหน้า Kishida fumio นั้นประกาศว่าจะไม่ลงรับสมัครประธานพรรคจิมินโต การยุบสภาเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่นายก Ishiba นั้นรับตำแหน่งได้มาแค่เพียงสัปดาห์เศษก็คือ 1 ตุลาคมนะมายุบสภาในวันที่ 9 ตุลาคม หลักๆก็คือ 1 ก็คือไม่ให้ฝ่ายค้านได้ตั้งหลักได้ทัน และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือความวุ่นวายภายในพรรคจิมินโตกรณีอื้อฉาวต่างๆที่จะมากลบกระแสอะไรเหล่านี้ด้วย แน่นอนว่าความวุ่นวายของพรรคจิมินโตหรือ LDP เนี่ยมันมีสาเหตุมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้าก็คือรัฐบาล Kishida แล้วเนาะอย่างแรกเลยก็คือการลอบสังหารนายก abe shinzo ในปี 2022 ข่าวนี้มันเป็นข่าวที่สะเทือนคนทั้งโลกเลยเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันหลังจากข่าวการลอบสังหารของนายก abe นั้นนะก็คือความเชื่อมโยงระหว่างโบสถ์แห่งความสามัคคีที่เป็นลัทธิที่มันเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ที่มันมาจากเกาหลีใต้และตัวของพรรค LDP หรือจิมินโตเองนั้นนะ ที่มันมีมูลเหตุมาจากผู้ก่อเหตุที่เขาอ้างว่า แม่ของเขานั้นนะบริจาคให้กับโบสถ์เหล่านี้เนาะซึ่งมันเกี่ยวข้องกับพรรค LDP จนแม่เขาหมดสิ้นเนื้อประดาตัวนั้นนะ แน่นอนว่าการที่มันมีสายสัมพันธ์เหล่านี้ที่มันส่งผลเกี่ยวกับการลอบสังหารอดีตนายก abe นั้นนะมันทำให้ความนิยมของรัฐบาลของ Kishida นั้นนะลดลงอย่างที่2ก็คือกรณีอื้อฉาวในการที่ใช้เงินหาเสียงโดยมิชอบก็คือการใช้เงินหาเสียงที่มันเป็นเงินที่มันซุกเอาไว้อะเป็นกองทุนลับต่างๆนั้นนะมันทำให้หลายๆมุ้งในพรรคจิมินโตโดยเฉพาะมุ้งของอดีตนายก abe นั้นนะได้รับผลกระทบ รวมถึงมุ้งของ Kishida เองและรัฐบาล Kishida ก็ได้รับผลกระทบเหล่านี้อีกด้วยเนาะเพราะอย่างหนึ่งก็เราต้องเข้าใจก็คือพรรค LDP เนี่ยแน่นอนว่าเป็นพรรคที่เป็นอนุรักษ์นิยมขนาดใหญ่ที่สุดและเป็นพรรคที่มันประกอบด้วยหลายๆมุ้งต่างๆเป็นจำนวนมากเนาะเป็นมุ้งที่บางทีก็มีแนวคิดกลางขวา หรือว่าขวาจัดหรือว่าแนวคิดกลางๆอะไรแบบนี้มันมีหลายมุ้งเนาะเราก็ต้องทำความเข้าใจในแต่ละมุ้งด้วยซึ่งกรณีอื้อฉาวนั้นน่ะมันทำให้รัฐบาล kishida ก่อนหน้านี้ต้องปรับครม.ถึง2รอบเพื่อปรับภาพลักษณ์ของรัฐบาลแต่อย่างไรก็ตามนั้นน่ะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากจนส่งผลเห็นถึงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ประกาศลงรับสมัครประธานพรรคจิมินโตเป็นครั้งที่2เนาะและทำให้ Ishiba นั้นน่ะชนะได้เป็นประธานพรรคและเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลาต่อมานอกจากปัญหาภายในพรรคนั้นน่ะมันก็ยังรวมถึงปัญหาเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในปัจจุบันด้วยก็คือเงินเฟ้อค่าเงินเยนร่วงอย่างต่อเนื่องปัญหาที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากจากค่าเงินเยนที่มันร่วง รวมถึงปัญหาเศรษฐกิจที่มันเรื้อรังมาตั้งแต่โอลิมปิก 2020 จะเห็นได้จากการที่นายกรัฐมนตรีนั้นน่ะเปลี่ยนมาแล้ว4คนตั้งแต่ abe suga kishida หรือ Ishiba ในปัจจุบันนั้นน่ะมันแสดงให้เห็นถึงเสถียรภาพต่อสถานการณ์ของญี่ปุ่นที่มันไม่ค่อยจะสู้ดีนักถึงแม้ว่าพรรคจิมินโตนั้นน่ะจะเป็นพรรคที่มันเป็นเสียงข้างมากในช่วงระยะเวลาขนาดนั้นดังนั้นน่ะการยุบสภาในทันทีหลังจากการรับตำแหน่งมันอาจจะเข้าใจได้ในจุดนี้ที่พรรคอื่นนั้นน่ะไม่พร้อมที่จะลงรับสมัครเลือกตั้งก็เลยเล่นเกมแบบนี้และล้างไพ่ในโอกาสที่จะมีรัฐบาลรวมถึงการสร้างความชอบธรรมในการเป็นนายกรัฐมนตรีของนายก Ishiba ในการที่แบบว่าตัวเองจะสามารถชนะในการเลือกตั้งได้ แต่บุคลิกที่มันแตกต่างจากคนอื่นก็คือมาตรฐานญี่ปุ่นก็คือบุคลิกที่เอาดูเอาแน่เอานอนไม่ได้ของ Ishiba ด้วยก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของคนทั่วๆไปเนาะแน่นอนว่าบุคลิกที่มันดูเอาแน่เอานอนไม่ได้นั้นน่ะและก็ชอบและพฤติกรรมในการชอบแทงสวนของนายก Ishiba นั้นน่ะมันส่งผลต่อความเชื่อมั่นตั้งแต่ที่ยังไม่ได้รับตำแหน่งนายกด้วยซ้ำโดยเฉพาะในประเด็นเศรษฐกิจในการที่ Ishiba ก็จะบอกว่าจะพยายามขึ้นภาษีต่างๆเนาะมันส่งผลทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Ishiba ช็อคในการที่ตลาดหุ้นนั้นน่ะร่วงอย่างหนักจนเขานั้นน่ะ ต้องกลับลำว่าจะดำเนินตามรัฐบาลก่อนก็คือรัฐบาล kishida นั้นน่ะดำเนินต่อมาบางทีก็มีกระแสภายในพรรคด้วยมันจะทำให้การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันดูแย่ก็เลยต้องตามน้ำไปก่อนเนาะแต่ว่าในผลการสำรวจนั้นน่ะแน่นอนว่าพรรคจิมินโต LDP เนี่ยจะมีคะแนนนำมาโดยตลอดก็จริงแต่ว่าเนื้อในกลับชี้ว่าพันธมิตรระหว่างพรรคจิมินโตและ komeito นั้นน่ะ จะเสียเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาล่างเนาะแต่อย่างไรก็ตามนั้นน่ะพรรคฝ่ายค้านที่นำโดยลิเคนเมนชูโตหรือว่า cdp ที่นำโดยอดีตนายก Noda Yoshihiko นั้นน่ะ ก็ไม่ได้มีบุคลิกที่น่าดึงดูดมากขนาดนั้นรวมถึงพรรค ishin หรือว่าพรรค dpp คอมมิวนิสต์เลวะชินเซนกุมิอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็ไม่ได้ดูโดดเด่นมากขนาดนั้นแต่สิ่งที่มันมาซ้ำอีกกระทอกหนึ่งก็คือก่อนการเลือกตั้งในวันที่ 23 ตุลาเนาะมันมีการแฉเรื่องการให้เงินสนับสนุนกับผู้สมัครอิสระที่ตกเป็นเรื่องอื้อฉาวของพรรค LDP ลับหลังหมายความว่าไงหมายความว่ากรณีอื้อฉาวที่ผมพูดไปเมื่อกี้2กรณีอื้อฉาวเนาะมันมีบางคนที่ถูกระงับสมาชิกภาพและอีกบางคนก็คือพ้นสมาชิกภาพแต่ว่ายังยึดโยงกับ LDP อยู่คนเหล่านี้พรรค LDP ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเราจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแต่ว่ามีการให้เงินสนับสนุนกับผู้คนเหล่านี้เนาะมันทำให้เหมือนเป็นการ discredit ไกลๆเนาะว่าฝ่ายค้านก็ออกมาไม่เห็นด้วยในการที่แบบว่ามันดูไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาเรื่องอื้อฉาวการทุจริตภายในพรรคเองเนี่ยมันมีปัญหาด้วยเนาะสรุปสุดท้ายในการเลือกตั้งวันที่ 27 นั้นนะก็บอกทุกอย่างแล้วว่าจิมินโตและโคเมโตนั้นน่ะไม่สามารถมีที่นั่งเกินกึ่งหนึ่งได้ดังที่ผมจะพูดต่อจากนี้เนาะ นี่คือผลการเลือกตั้งของญี่ปุ่นที่ให้มาดูแบบคร่าวๆเนาะที่นั่งทั้งหมดในรัฐสภาล่างของญี่ปุ่นก็คือ 465 ก็ต้องได้ 233 เพื่อที่จะได้เกินกึ่งหนึ่งเห็นได้ชัดว่านายก Ishiba นั้นน่ะได้ที่นั่งเพียงแค่ 191 ที่นั่งและบวกกับโคเมโต 24 ที่นั่ง มันก็จะเป็น 215 ที่นั่งซึ่งมันไม่ถึง 233 ที่นั่ง อย่างแน่นอนเนาะ มันจะเห็นได้ว่าคะแนนของพรรคจิมินโตหรือ LDP นั้นน่ะลดลงอย่างมีนัยสำคัญอย่างมากเนาะ แต่ว่าด้วยบุคลิกหรือว่าการของฝ่ายค้านถึงแม้ว่าจะมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งนั้นน่ะแต่ก็ไม่ได้มีพรรคใดพรรคหนึ่งที่มันมีคะแนนที่แบบว่าโดดเด่นหรือว่าแซงพรรค LDP มากขนาดนั้นอย่างพรรค cdp ของอดีตนายกโนดะนะ ถึงแม้ว่าจะมีที่นั่งเพิ่ม52ที่นั่งก็จริงนะแต่ก็ไม่ได้มีที่นั่งที่แบบว่าสูสีคู่คี่กับพรรค LDP มากขนาดนั้นเนาะแต่พรรคที่มันดูน่าประทับใจในการเลือกตั้งครั้งนี้น่าจะเป็นพรรคDPP โคคุมินมินชูโตเนาะที่มีที่นั่งเพิ่มมากขึ้นทั้งในระดับเขตและปาร์ตี้ลิสต์เนาะรวมถึงเรวะชินเซนกุมิอันนี้ก็เป็นพรรคที่เป็นขนาดเล็กแต่ว่าก็ค่อนข้าง มีผลการตอบรับที่ค่อนข้างดีพอสมควรเนาะแต่ว่าเราจะเห็นได้ชัดว่าพรรค LDP รวมถึงโคเมโตที่เป็นพันธมิตรด้วยกันทั้งสองพรรคเนี่ย สูญเสียเสียงข้างมากในการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างชัดเจนทีเนี้ยจากผลการเลือกตั้งของญี่ปุ่นที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะสภาวะแบบนี้เขาเรียกว่ารัฐสภาแขวนหรือว่า Hung Parliament หมายความว่า Hung Parliament ก็คือสภาวะที่มันไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งนั้นน่ะมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดได้เนาะซึ่งผมก็หมายถึงพรรคจิมินโตและโคเมโตนั้นน่ะไม่สามารถมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งได้เพราะฉะนั้นทั้งสองพรรคเนี่ยจำเป็นต้องหาพรรคอื่นๆมาร่วมรัฐบาลเพื่อให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งให้ได้แต่ว่าก่อนที่จะชวนพรรคอื่นมานั้นน่ะผลการตอบรับจากตลาดหุ้นหลังจากการเลือกตั้งนั้นน่ะแน่นอนว่าตลาดหุ้นส่งผลบวกอาจจะขัดแย้งกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าพรรค LDP นั้นน่ะ มันไม่ได้มีเสียงที่มันตกต่ำมากอย่างที่คิดเนาะแต่ว่าค่าเงินเยนน่ะมันก็ร่วงระนาวหลังจากผลการเลือกตั้งเนาะมันสามารถมองเห็นถึงเสถียรภาพทางการเมืองที่มันอาจจะไม่แน่นอนหลังจากนี้ของญี่ปุ่นก็ได้มันคือความตกใจของ ตลาด ทางการเงินนะว่ามันจะทำให้ญี่ปุ่นนั้นนะไม่มีเสถียรภาพทางการเมือง รวมถึงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจหรือไม่เนาะมันก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าภายในพรรค LDP หรือจิมินโตนั้นน่ะก็มีการแสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้งที่มันไม่ได้เกินกึ่งหนึ่งและต่ำกว่าความคาดหมายเนาะ แต่ว่าในส่วนของนายก Ishiba นั้นน่ะก็ยังยืนยันที่จะอยู่ตำแหน่งนายกต่อไปเนาะ ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรต่างๆ เหมือนกับคนอื่นเนาะมีความพยายามที่จะอยู่ในตำแหน่งและพยายามที่จะตั้งรัฐบาลให้ได้ แม้ว่าจะมีเสียงจากคนในพรรคอ่ะให้แสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้งอย่างเงี้ยเพื่อให้คนอื่นเข้ามาแทนก็ตามเนาะแต่นายก Ishiba นั้นน่ะไม่ออกกูไม่ออก และในอีกด้านหนึ่งนั้นน่ะพรรค cdp นั้นน่ะพรรคฝ่ายค้านน่ะก็พยายามที่จะตั้งรัฐบาลแข่งเช่นเดียวกัน แต่มันก็มีพรรคที่มันเป็นฝ่ายค้านด้วยกันอย่างพรรค ishin หรือพรรค dpp เนาะซึ่ง พรรคจิมินโตหรือ LDP นั้นน่ะก็พยายามที่จะดึง2พรรคเนี้ยพรรค ishin และพรรค dpp นั้นน่ะเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกันแต่แน่นอนว่าพรรค ishin น่ะ และพรรค dpp นั้นน่ะให้ความชัดเจนก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะร่วมรัฐบาล แต่ว่าอาจจะต่อรองกับรัฐบาลน่ะในเรื่องประเด็นที่เป็นประเด็นนโยบายเฉพาะหมายความว่าทั้งสองพรรคนั้นน่ะอาจจะไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาล แต่ว่าจะโหวตให้ คนของพรรคจิมินโตนั้นน่ะเป็นนายกหรือว่าให้นายก Ishiba นั้นน่ะเป็นต่อเนาะแต่ว่าการที่จะแลกเสียงโหวตมานั้นน่ะก็ต้องต่อรองเรื่องนโยบายเนาะต่างๆ ซึ่งพรรค ishin นั้นน่ะก็มีแนวโน้มก็คือไม่ได้เอาพรรคจิมินโต และพรรค dpp นั้นน่ะก็คือในช่วงเวลานี้ก็คือ กำลังต่อรองกับรัฐบาลเรื่องการลดในการเก็บภาษี ซึ่งรัฐบาลนั้นน่ะไม่ได้มีความต้องการมากขนาดนั้น แต่ว่าก็ต้องรอดูกันว่าพรรค dpp กับพรรคจิมินโตเนี่ย จะเจรจาสำเร็จหรือไม่เนาะซึ่งการเจรจาสำเร็จหรือไม่นั้นน่ะมันก็ต้องดูรัฐธรรมนูญตัวญี่ปุ่นเองนั้นน่ะ ก็กำหนดให้มันมีรัฐบาลใหม่ภายใน30วันก็คือการเลือกตั้ง บวกไปอีก30วันน่ะคุณต้องมีรัฐบาลนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วหลังจากการเลือกตั้ง ซึ่งเราก็จะมาดูว่ามันจะตั้งได้หรือไม่ได้ และถ้ามันค้างค้างคาๆเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่รอดูกันต่อไปนะครับ แต่ว่า มองจากการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมามองที่พรรค LDP หรือจิมินโต ผลการเลือกตั้งมันแสดงให้เห็นว่าพรรคจิมินโตหรือ LDP นั้นน่ะมีปัญหาทั้งภายในพรรคจากเรื่องอื้อฉาว และปัญหาการบริหารงานของรัฐบาลในเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเนาะ ซึ่งผมอาจจะมองในมุมของนายก Ishiba ได้ว่าการที่นายก Ishiba ไม่ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้งนั้นน่ะอาจจะมองได้ว่าเขาเองนั้นน่ะอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเนาะเพราะว่าผลจากเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอื้อฉาวต่างๆอะไรออกมาเนี่ย เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในช่วงเวลานั้นเลยเขาก็ไม่ได้ แบบว่าแล้วจะออกทำไมอ่ะก็ความผิดแบบนี้ไม่ได้ความผิดของตัวเอง มันก็อาจจะมองในมุมนี้ได้ และมองอีกมุมหนึ่งก็คืออย่างฝ่ายค้านของพรรค cdp ของนำโดยอดีตนายกโนดะนั้นน่ะตัวโนดะก็ไม่ได้มีบุคลิกที่มันน่าดึงดูดมากพอที่จะ สามารถชนะการเลือกตั้งหรือแซงพรรค LDP หรือจิมินโตได้นั้นน่ะ มันทำให้สถานการณ์นั้นน่ะมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า Hung Parliament หรือว่าสภาวะรัฐสภาแขวนที่ไม่มีพรรคใดมีเสียงเกินกึ่งหนึ่ง มันเลยออกเป็นแบบนี้เนาะก็คือเหมือนคนเลือกก็ไม่รู้ว่าอยากจะเลือกใครไปมากกว่ากันเนาะมันไม่เด็ดขาดอะเอาอย่างนี้ละกันก็คือมันไม่เด็ดขาดมากเกินไปที่แบบว่าอาจจะเปลี่ยนใจให้ย้ายฝั่งก็ได้เนาะอาจจะอธิบายในมุมนี้ก็คือมันอาจจะเป็นธรรมชาติของคนญี่ปุ่นก็ได้เนาะในเรื่องประเด็นที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างฉับพลันถ้ามันไม่แย่พอก็คือ เป็นสังคมอนุรักษ์นิยมในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าจะอ่อนไหวอย่างมากถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิม อย่างเห็นที่เราเห็นได้จากนายก Ishiba ที่มันมีการความพยายามในการที่จะเปลี่ยนนโยบายเศรษฐกิจในการขึ้นดอกเบี้ยรวมถึงเก็บภาษีเพิ่ม มันทำให้ความเชื่อมั่นมันตกลงก็คือการเปลี่ยนสภาวะอะไรต่างๆนั้นน่ะมันส่งผลต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลและรัฐบาลก็ไม่ได้แบบว่ามันก็ไม่ได้มีลูกเล่นในการแบบว่าแก้ไขปัญหาแบบบ้าๆบอๆเนาะมันก็อาจจะมองมุมนี้ได้คืออยู่ในพื้นที่ safe zone จะดีกว่าเนาะ มันอาจจะมองถึงว่าการที่พรรคจิมินโตหรือ LDP นั่นน่ะยังคงมีที่นั่งที่ยังมากอย่างต่อเนื่องถ้ามันไม่ได้แย่มากพอเนาะมันก็เหมือนอีกส่วนหนึ่งก็คือพรรค cdp พรรคฝ่ายค้านหลักก็ไม่ได้มีคาริสม่าหรือบุคลิก เสน่ห์ทางการเมืองที่มันมากพอที่จะ ทำให้คนนั้นน่ะทิ้งพรรค LDP แล้วโยกไปฝ่ายค้านได้เนาะมันก็จะมองในจุดๆนี้ได้เนาะแต่สิ่งที่เห็นได้ก็คือเสถียรภาพทางการเมืองของญี่ปุ่นมันมีปัญหาแน่นอนหลังจากนี้จากการที่ไม่มีพรรคไหนได้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง และรัฐสภาในชุดนี้มันจะเป็นสภาอายุสั้นหรือเปล่าถึงแม้ว่านายกจะเป็นใครก็ตาม แล้วก็ต้องเป็นสิ่งที่รอดูกันต่อไปว่า ญี่ปุ่นต่อจากเนี้ยเสถียรภาพทางการเมืองมันจะนิ่งมากขนาดนั้นหรือไม่ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าโอกาสก็น่าจะเกิดขึ้นได้อย่าง สูงเลย